คุณเมย์แบบ โอเคโทษที
ใช่ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรก็ต้อง
เออ อืมอืมเขามีเขามีค่ะเขามีมุมแบบบูมก็อย่าง
เออ
อืมอืม
กับเรื่องเพื่อนเขาล่าสุดที่เขาบูมแล้วเขาก็เดินเข้าไปในห้องแล้วก็ปิดประตูปึ้งแล้วก็นั่งเงียบคนเดียวแล้วก็พูดกับตัวเอง
อ่า อืม
แล้วก็แบบเหมือนแบบพยายามกดอะค่ะกดกดแล้วน่ากลัวนะไอ้การกด
อืมอืม
ใช่
เนี่ย
ใช่เป็นอะไรวะ
เพราะเราไม่รู้เลยว่า
ว่าวันไหนมันจะระเบิดขึ้นมา
เออเป็นอะไรวะพวกเนี้ย
เออใช่แล้วเพราะคือสิ่งที่เขาพยายาม present อยู่ตอนนี้มันคือคือเราไม่ได้ว่าว่าเด็ก fake นะคะคือเขามีความใสของเขาอยู่จริงๆนั่นแหละ
อืม ใช่ มี
แต่ไอ้ความ dark ที่เขาเก็บไว้เนี่ย แน่นอนไม่ว่าจะเรื่องจากเรื่องส่วนตัวของเขาหรืออะไรก็ตามมันมีอยู่แล้วทีนี้เรา
อืม
เรา ต้องรีบปล่อยให้เขาอยากมีโอกาสในทางการแสดงให้เขาออกมาใช้ก่อน
อ่าอืม
ก่อนที่เขาจะเอาไปใช้ในทางอื่น
อืม
จะเอามาใช้ใน
ก่อนที่เขาจะกลายเป็นดาร์ธเวเดอร์
ใช่ใช่ใช่
มีสิทธิ์นะ
เอาเอา
ต้องระวัง
อืม
negative energy มาทำเป็น positive
ใช่
อ่ามาใช้ในทางที่ positive
ใช่เอามาเอามาแปลงเหมือนเหมือนกับที่บอกของเกรฟอะค่ะแบบว่าเนี่ยเอาเอามุมเนี้ยของคุณเอามาใช้ในงานการแสดงแล้วเดี๋ยว
อ่า
มันจะดีเองมันจะมีพลัง
แล้ว แล้วพอถ้าปอทำได้เนี่ยจะไปทะลุเลย
อ่า อ่า
ถูก
ไกลๆเลย
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่า
ใช่
ในสองวีคเนี่ยเพลงเขาอะทางเดียวกันหมดเลย
คล้ายกัน
ไม่ได้ไม่ได้พิสูจอะไร
หมู
มากขึ้น
อืม
อ่า
แอบ
อืม
เพลงมันน่ารักน่ารักอ่ะแอบ
บ่น เขาแอบมาแอบมาบ่นนะบอกว่าทำไมผมไม่ได้ร้องเพลงช้าบ้างทำไมผมได้แต่ร้องแต่เพลงแบบ
เหรอ อ่า
จริงๆเพลงนี้เพลง
นี้อะไรอย่างเงี้
น่ารักน่ารัก
ช้า tempo ช้าแต่ว่าจังหวะมันก็อย่างเงี้ยก็เลยไม่
ย
อ่า
รู้สึกช้าจริงร้องช้ามาก
อืม
อืม
แต่น้องแต่เวลา push เข้าไปแต่ถ้า push เข้าเกินเขาจะเขาจะแขวะเขาจะแขวะ
เด้งใช่ไหมคะ
อืมอืมอืม
เลยอ่ะ
เออพูดถึงเพลงสุดท้ายเนี่ย คลาส acting กะจะทำพรุ่งนี้นะคะเรื่องรักเธอประเทศไทย
เฮ้ยเขาแบบว่าไม่ร้อง แล้ว
I'm sorry I don't know no one
ก็
ไปแล้ว
ไปคิวหัวเราะ
ไปดูเด็กซ้อมกันดีกว่าอ่ะยังไงนะโอเค
เดี๋ยวนะอ๋อแต่เรายังไม่ได้บอกให้บอกขอบอกเราปอหน่อย เราฝากคุณครูได้ไหมเรารู้สึกว่าพอเขาได้รับการตอบรับอย่างดีอ่ะไอ้ที่เขาไปกดตัวเองเนี่ยเพราะอันเนี้ยมันคง
อ่า
อืม
รู้สึกพร้ำเพราะว่า
ใช่
เมื่อวานพอดีตอนร้องเพลงของเขาเขาก็ตั้งใจทำทุกอย่างโอเคดีร้องเพลงหมู่
อืม
เมื่อคืนเห็นเพราะเขาร้องคนแรก ไม่ลงจังหวะเพื่อนหันมาอย่างเงี้ยทั้งหมดเขาว่าเฮ้ยเราร้องไม่ลงเหรอ
อืม
อืม
คือเริ่มเสียเซลล์เล็กน้อยคือมั่นใจมากว่า
อืม
แน่เออเนี่ยเราก็เริ่มเป็นห่วงนิดนึง
ดี ได้รับ อ่า
ไม่เกี่ยวกับเออ
ก็ก็ ก็อันเนี้ยค่ะจะเป็นเรื่องที่ทางคลาสเดี๋ยวที่คลาสจะพูดพรุ่งนี้เพราะว่า
นี่ค่ะ
คือหลักๆเราก็ต้องรู้ว่ามีคนออกแน่ๆอะไรเงี้ยค่ะคืออันดับแรกคือคุณต้อง ต้อง balance ego คุณให้ได้ค่ะไม่ใช่ไปหลงกับมันแล้ว
อืม
อืม
ยึดติดกับความดีจนจนดีกว่านี้ไม่ได้แล้วอะไร
ช่วยช่วยกันกดหน่อยค่ะ
อืม
กลัว
เงี้ยค่ะ
กลัว สงสารเดี๋ยวแบบ
อืม
คงไม่หลงหรอกแหมหนู
ค่ะ อุ้ยแต่แต่มันไม่ไม่ไม่ง่ายนะพี่คือมันมันมีสิ่งนี้มามาเสริมมาคนเราอ่ะแล้วเด็กอ่ะ
ใช่ แล้วแล้วพอมันเด็กเออ
เออแล้วมันหิวสิ่งนี้อยู่แล้วอ่ะ
บอกเร็วๆก็ดีค่ะจะได้ไว้เตือนใจเนาะ
ค่ะพรุ่งพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้บอกแน่นอนว่าเรื่องนี้โอเค
อืม
ค่ะ
ไป
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้
ขอบคุณสำหรับกาแฟด้วยนะคะ
โอ้ค่ะ
หนาวมาก
กาแฟอร่อยค่ะหนาวค่ะ
ผู้กอบขาคืนค่ะ
ทำไมมันหนาวอะคะ
ค่ะ
ก็ครูเมย์
คุณเมย์ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ